วันที่ 10 Challenge 30 วันพูดไม่ตัดต่อ หลาย ๆ ครั้งที่เราต้องทำการตลาดออนไลน์ เราจำเป็นที่จะต้องใช้รูปภาพ และจำเป็นที่จะต้องใช้คอนเทนต์ในการนำไปโพสต์ใช่ไหมคะ วันนี้จึงมาแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า Gemini ค่ะ ถ้าเราต้องการนะคะรูปภาพตามตัวอย่างนี้ค่ะ เราอยากจะเขียนบทความเกี่ยวกับแมวค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับประกันภัยรถยนต์ ให้พิมพ์ลงไปในช่อง Gemini ด้านล่างนี้ พิมพ์คำว่า ขอรูปแมว หรือพิมพ์คำว่า ขอรูปแมวนักเลงข่วนรถ Gemini ก็จะทำภาพให้เราตามตัวอย่าง 2 ภาพข้างต้นนี้ค่ะ และเกิดเราต้องการบทความประกันภัย ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปเช่นเดิมค่ะ ว่าขอเนื้อหาคอนเทนต์ประกันภัยเกี่ยวกับแมวข่วนรถเคลมได้ไหม ตามตัวอย่างด้านบนค่ะ